รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
Home Pro ร่วมกับ ดี อี ซี Media ขอเสนอ Home Makeover by Showroom
ผมทำงานทางด้านไอทีนะครับ คอนโดนี้ก็อยู่มาแล้วประมาณ ยี่สิบ ปี อยู่มาตั้งแต่สมัยเรียน จนปัจจุบันตอนนี้มีครอบครัว มีลูกด้วยกัน สอง คนนะครับ แล้วก็ครอบครัวนี้ก็มีทั้งหมด สี่ คน แต่เนื่องจากสภาพห้องเนี่ยมีความรกมาก เราก็พยายามจะจัดระเบียบห้องแล้ว ซึ่งก็ได้มีการใช้โปรแกรมช่วยในการจัด layout ของห้องนะครับ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จึงได้ส่งเรื่องเข้ามาในรายการเพื่อให้เข้ามาช่วยในการจัดสรรพื้นที่ห้องให้หน่อยครับ
Home Survey.
สวัสดีครับ อยู่พวกเรา สาม คนเหมือนเดิมนะครับ แป้งหลุยโจ้นะฮะ กับ Home Makeover by Showroom นั่นเองนะครับ และสถานที่วันนี้ที่เราจะมานะฮะนั่นก็คือนี่เลยครับผมศุภาลัยปาร์คนะฮะ อยู่ที่พหลโยธินซอย ยี่สิบเอ็ด ครับ และเจ้าของเคสวันนี้นะฮะ ก็คือพี่โต้งนั่นเองนะครับ
ค่ะ
มีภรรยานะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกน้อยอีก สอง คนครับแป้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีลูกน้อยด้วยเหรอครับอ่าฮะ
มีลูกน้อยด้วยนะซึ่งเจ้าของเคสวันนี้มีปัญหาอะไรครับ
ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะคุณโต้งอยู่คนเดียวมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะจนวันนี้มีครอบครัวก็เลยอยากจะปรับปรุงห้องทีเนี้ยลองปรับปรุงด้วยตัวเองแล้วยังไม่สำเร็จสักที
อืม อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับผมโจ้
ไปค่ะ
ครับผมได้ครับผม
อ่าไป
ไปไปไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขออนุญาตนะครับพี่โต้งครับขออนุญาตนะครับโอ้โห
ครับ เชิญเชิญครับ
โอ้ขอบคุณครับจริงห้องก็ก็ไม่ได้แออัดขนาดนั้นเนาะห้องก็กว้างขวางอยู่นะครับ
ใช่ครับ
เพียงแต่ของเยอะ
ครับไม่ทราบพี่โต้งกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังพยายามปรับ layout ห้องอะครับ เนื่องจากเนื่องจากมีความคิดว่าอยากจะปรับ
อ๋อครับผม
layout เพื่อเพื่อเด็กๆเขาอะครับ
อ๋อครับ ครับก่อนอื่นโทษนะฮะอันนี้น้องแป้งนะฮะเป็น home designer นะครับน้องโจ้จาก Home Service นะครับเดี๋ยวจะมาช่วยดูแลด้วยนะครับผม
อ๋อครับผมสวัสดี ครับ สวัสดีครับครับ
อันนี้คือโปรแกรมอะไรเหรอคะพี่โต้ง
อ๋อ อันนี้เป็นอันนี้เป็น freeware ครับที่โหลดฟรีทางอินเทอร์เน็ต มันชื่อว่า Sweet Home สาม
อืม
ดี
แล้วพี่ต้องทำอะไรกับมันบ้างคะเนี่ยเห็นมีลงสเกลแล้ววัดวัดวัดยังไงอะคะ
อ๋อ ตอนแรกก่อนอื่นเนี่ยผมก็ไปหาไปขอแปลนคอนโดเนี่ยจากทางนิติมา ซึ่งตอนแรกเราลองเอาโปรแกรมมาวางดูว่าห้องอยู่ตรงไหน มันถึงจะเหมาะแล้วตรงไหนมีพื้นที่ส่วนกลางมีตู้อะไรเงี้ย พอวางเสร็จแล้วมันมันก็ไม่ลงตัวคือมันเต็มมันหาพื้นที่ส่วน
อืม ครับ
อืม
กลางไม่ได้
ตอนแรกคุณโต้งอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ พอซื้อห้องปุ๊บเนี่ยตอนนั้นก็คิดว่าอยู่คนเดียว
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยจัดห้องเป็นเหมือนกับชายโสด
อื
อ่าฮะเนี่ยก็เลย
อ่าฮะ
ม
กั้นพยายามกั้นแล้วกั้นให้เป็นอันนี้ห้องนอนนี่ก็ห้อง
ใช่
living room
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นอยู่คนเดียวมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอตอนนี้มีครอบครัวปุ๊บมีเด็ก
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่ด้วยปุ๊บมันก็เกิดปัญหาขึ้นผมก็เลยมีความคิดว่าอยากจะสร้างห้องนอนที่เป็นส่วนตัวของเขา
อืม
อืม
นะฮะเพื่อรองรับในการเติบโตของเขาที่สักอายุประมาณสักสิบห้า
อืม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนสิบห้าค่อยมาคิดกันใหม่
อืม พี่โต้งไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับ Home Makeover by Showroom แล้วครับ เดี๋ยวปัญหาพวกนี้เนี่ยทางผมเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้แน่นอนครับ
โอ้ยดีครับขอบคุณมากเลยครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมกับพี่แป้งเดี๋ยวขอไป recheck พื้นที่ก่อนนะครับเพื่อทำการบ้านนะครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ
จะได้มาปรับเนี่ยให้ตรงโจทย์กับทางพี่โต้งมากที่สุด
อ๋อได้ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ
ครับผม
โอเค
เคเชิญเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องยอมรับในตัวคุณโต้งก่อนเลยนะครับ ว่ามีความพยายามที่จะจัดการกับห้องของตัวเอง พยายามที่จะทำให้มันเป็นสัดส่วน พยายามใช้ความรู้ทางด้านไอทีที่ตัวเองมีอยู่ มาใช้ในการปรับเปลี่ยนบ้านให้มีคุณค่า แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่า มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด และเกินความสามารถของคุณโต้งจริงๆ
พี่โต้ก็พยายามปรับห้องให้ดีขึ้นนะคะ ก็คือลูกกำลังโตแล้วก็อยากแบ่งห้องให้ลูกอยู่เป็นส่วนตัวของเขา แล้วก็มีห้องของเราเอง ก็พยายามช่วย support เขาเต็มที่ก็เห็นความพยายามของเขา แต่ว่าด้วยพื้นที่ที่มันจำกัด แล้วก็ของที่มันเยอะอะค่ะ ก็ไม่รู้จะจัดการยังไงดี
เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับอยากให้พี่โต้งเนี่ยช่วยอธิบายจากพื้นที่จริงเลยครับว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างครับ
อ่าฮะ อ่าปัญปัญหาแรกเนี่ยครับเกิดจากที่สมาชิกในครอบครัวมีเพิ่มขึ้นจากเดิมหนึ่งเนี่ยตอนนี้กลายเป็นสี่คน
ครับ
นะครับมันทำให้พื้นที่พื้นที่ใช้งานเนี่ยไม่สะดวกนะฮะนะครับแล้วก็ปัญหาที่สองเนี่ยเนื่องจากเนื่องจากพอคนมากขึ้นของที่ที่อยู่ในห้องเนี่ยมันก็เยอะขึ้น
อืม ครับ ครับ
ครับมันก็เลยอย่างที่คุณหลุยเห็นนะครับว่าเรามีของที่ต้องเก็บเนี่ย
ครับ อืมถึงแม้ว่าจะหา
มีความจำเป็นต้องใช้
หากล่องอะไรมาจัดเก็บแล้วก็ตามแต่ก็ยังดูรกอยู่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ครับมันก็ดูไม่สวยงามแล้วก็ดูดูรกนั่นแหละอะฮะส่วนเรื่องที่สามเนี่ยของเด็กๆที่เขาจะต้องมีห้องส่วนตัวในการหลับนอน
ครับ อา ครับ อืม
ซึ่ง ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็มีผู้ชายผู้หญิงคนละเพศกัน
ก็ควรจะต้องแบ่งสองห้องด้วยกันนะครับ
ใช่อะฮะแล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือเนื่องจากเรามีเด็กๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องทำอาหารให้เขากินแต่เนี้ยเนื่องจากเวลาเนี่ยพอเขาหลับปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องมาทำการจัดเก็บล้างหรืออะไรพวกเนี้ย
พี่โต้ง ครับ อาครับ
มันก็จะมีเสียงดังทำให้รบกวนเขาพอเขาได้ยินเสียงปุ๊บเขาก็จะตื่นขึ้นมา
อืม ครับ
อะฮะครับผม
อืมเป็นปัญหาที่เหมือนจะหนักแต่ไม่น่าจะแก้ไขยากจนเกินไป
ใช่ใช่ครับเพียงแต่ผมไม่มีความเชี่ยวชาญพอ
นะครับ อืมแต่สิ่งที่พี่โต้งทำด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าน่าทึ่งมากๆแล้วครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็น่าจะเห็นด้วยกับผมนะครับเอาละครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวรอน้องแป้งนะฮะ
<chuckles> อะฮะครับผม
Home Designer แล้วก็น้องโจ้จาก Home Service เนี่ยตรวจเช็คบริเวณในบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ
อะฮะได้ครับ ครับผม
หลังจากที่ดูแล้วนะคะ สภาพห้องรวมๆของคุณโต้งเนี่ยก็จะมีในพื้นที่ที่ต้องเก็บของของเราเนี้ยคือคุณโต้งไม่ได้ต้องการที่จะใช้แล้ว ส่วนของพื้นที่นั่งเล่น ปัจจุบันคือจะใช้แค่ตรงนี้ แล้วก็พื้นที่สุดท้ายนะคะ จะเป็นบริเวณห้องนอนที่คุณโต้งบอกเรานะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยนอนรวมกันสี่คนเลย อยากที่จะแยกห้องนอนให้กับลูกๆด้วยนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปดีไซน์เพิ่มเติมกันค่ะ
ในส่วนของตัวผนังนะครับ ตอนนี้ที่ผมมองดูแล้วเนี่ยจะเป็นปัญหาส่วนหนึ่งครับ คือเรื่องของผนัง precast ครับ ในผนัง precast เนี่ยอย่างแรกเลยยิ่งเป็นอาคารนะครับหรือว่าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยมันจะไม่สามารถกรีดได้ครับ เพราะว่าผนังลักษณะนี้เป็นผนังรับแรงครับ ถ้าเกิดว่ากรีดเนี่ยโครงสร้างพังนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการถล่มลงมาได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นจุดแรกเลยที่จะเป็นปัญหาในการเดินระบบที่จะไม่สามารถทำได้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทางเรามีวิธีแก้ไขให้แน่นอนครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นฝ้าท้องพื้นครับทำไมถึงเป็นปัญหาใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากที่เราเห็นเนี่ยฝ้าท้องพื้นเนี่ยไม่สามารถเดินระบบได้ครับ เพราะว่าพื้นที่เราเห็นอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นท้องพื้นของชั้นบนแล้วครับ จะไม่สามารถกรีดได้นะครับ จะมีปัญหาเรื่องของการเดินระบบสายไฟครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยสามารถแก้ได้โดยการเดินลอยครับ ก็คือเดินร้อยท่อนะครับ แล้วก็ติดพวกลักษณะดวงโคมนะครับ เพื่อสามารถตอบโจทย์ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องแสงที่ไม่เพียงพอได้ครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของครัวครับจากโจทย์ที่ผมได้จากพี่โต้งมาเนี่ยคือครัวเนี่ยมันใหญ่เกินความจำเป็นไปครับในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราสามารถปรับลักษณะของครัว แล้วก็ทำพวกงานระบบใหม่ได้ครับโดยที่ในการเดินระบบต่างๆเนี่ยจะออกมาจากด้านบนนะครับก็ต่อจากตัวฮูดดูดควันแล้วก็เข้าสู่ช่องชาร์ปได้ครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยก็สามารถทำให้มันกระชับครับแล้วก็สามารถใช้พื้นที่ได้มากขึ้นแน่นอนครับ
อ่าเป็นไงครับโจ้แป้งมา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 
ค่ะ
อ่าครับผม
เป็นยังไงบ้างพบปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ ปัญหาค่ะก็คือการ re-layout ฟังก์ชันใหม่
อืม
เดี๋ยวจะไปทำการบ้านแล้วก็ไปปรึกษากับพี่ตุ้มอีกทีนึง
อืม
ค่ะ
โอเคของโจ้มีอะไรไหมครับ
ครับ ของในส่วนของโจ้เนี่ยที่ดูใช่ไหมครับพื้นที่ห้องเนี่ยจริงๆแล้วสภาพยังดีอยู่แต่ว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นคืออย่างแรกเลยเรื่องของระบบต่างๆนะครับ
อืม
อืม
ที่มันอาจจะไม่เพียงพอมันเนื่องจากว่าเรื่องของท้องพื้น
อืม
ที่มันไม่สามารถทำอะไรได้ผนังที่มันไม่สามารถกรีดได้
อ่าฮะ
อันนี้ซึ่งปัญหาพวกนี้เราสามารถแก้ไขได้แน่นอนครับ
อ้าวละสบายใจไปเปาะหนึ่งแล้วครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปให้กับพี่ตุ้มนะครับ
ครับผม
ค่ะ
รับรองว่าเดี๋ยววันที่พี่ตุ้มมาเนี่ยผมเชื่อว่าพี่โต้งน่าจะสบายใจขึ้นอีกเยอะเลย
ครับผม
นะครับผมเอาละครับยังไงก็ต้องขอรบกวนพี่ตุ้มด้วยนะครับผมฝากเลยนะครับ
Home Solution ในช่วงที่แล้วเราได้เห็นความพยายามของคุณโต้งในการออกแบบแปลนห้องเพื่อคิดที่จะปรับเปลี่ยนห้องให้ลงตัวและรับทราบปัญหาต่างๆของคอนโดห้องนี้ไปแล้วตอนนี้ปัญหาเหล่านั้นก็ถูกส่งต่อมาถึงพี่ตุ้มแล้วล่ะครับไปติดตามกันต่อเลยครับว่าพี่ตุ้มและทีมงานจะใช้ solution อะไรเพื่อแก้ปัญหาของคอนโดนี้ให้ลงตัว
เป็นไงบ้างครับไปดูหน้างานกันไปแล้วมีข้อมูลอะไรมาเล่าให้พี่ฟังบ้าง
ค่ะ อยู่ด้วยกันสี่คน
ครับ
อ่ามีคุณโต้งแล้วก็คุณแฟนค่ะแล้วก็มีลูกสองคนอายุสามขวบกับสองขวบเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งคอนโดเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้ว
อืม โอ
ครับ
้นานเลย
ค่ะ ทีเนี้ยพอแต่งงานเริ่มมีปัญหาแล้วพอสมาชิกเพิ่มกับสภาพห้องที่เขาทำไว้เดิมเนี่ยมันเริ่มไม่ลงตัว
อืม ครับ
แล้วก็จะมีของต่างๆที่ต้อนรับลูกอะค่ะ
ครับอ่
อ่า
อ่าก็จะมีของฝากจากญาติๆนู่นนี่อะไรเงี้ย
า อ่ะเรียกได้ว่าใครนึกอะไรสำหรับเด็กก็
ซื้อฝาก
ใช่ครับใช่ซื้อมา
ซื้อมาหมดเลยโอเค
ถูกใช่ค่ะของอย่างนั้นก็คือจะเยอะมากแล้วก็
หมดเลย
อืม
สมบัติคุณโต้งเองแล้วก็ คุณภรรยาเองด้วย
อืมอืม
เนี่ยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณโต้งพยายามที่จะออกแบบโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ครับพี่ตุ้ม
ค่ะ อ่า
อ๋อมีการดีไซน์เองด้วยอืม
ใช่มีการทำก่อน
ใช่
น่าสนใจ
แล้วด้วย
ลองไปขอไปขอแปลนจากนิติอะค่ะแล้วก็ลองเอามาขึ้นเองลองดูเองแต่แบบคือทำยังไงก็เออมันดูไม่ลงสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถามเรามาค่ะ
ครับ อ๋อ ครับครับครับ อืมโอเคฟังจากปัญหานี่ก็เบาๆนะเบาๆนะ
ค่ะ
อืมแต่จริงๆ
<laughs> ต้องปัญหาของโจ้ก่อนดีกว่า
ใช่
สภาพหน้างานเป็นยังไงบ้าง
สภาพหน้างานยังดีอยู่นะครับพี่ตุ้มแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมเข้าไปแล้วเจอปัญหานะครับหลักๆเนี่ยจะเป็นด้วยกันสองเรื่องใหญ่ๆ
ครับ อืมอืม ครับ
จะเป็นเรื่องผนังกับฝ้าอ่ะถ้าเราดูเอ๊ะสภาพพื้นที่มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม
ครับ
อ่าดูไม่มี
ครับ
อ่า
อะไรดูสวย
ดูไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผนังเนี่ยมันเป็น
อืมอืมอืม
precast ครับพี่ตุ้ม
ผนัง precast
ๆอืม
ใช
คือ่ คอนกรีตหล่อสำเร็จนะครับ
ใช่ครับเป็นผนัง
ค่ะ
ตัวนี้แข็งมากเลยไม่
รับแรง ใช่
อือฮึ
สามารถไปเจาะอะไรมาได้อืมกรีดไม่ได้
ใช่กรีดไม่ได้ครับถ้ากรีดเนี่ยจะกระทบกับพวกปัญหาโครงสร้างครับ
อ่านะครับ
อ่ามีผลกับโครงสร้าง
อันเนี้ยจะอันตรายมากนะ
ครับ
อืม
ครับจะมีปัญหาเรื่องของการเดินสายไฟอันเนี้ยจะค่อนข้างยากอยู่
ครับ มีคำแนะนำไหมถ้าเจอผนัง precast คุณผู้ชมจะทำยังไง
การแก้ปัญหาเนี่ยสองแบบครับพี่ตุ้ม
ง่ายๆสองแบบอ่า
อือฮึ
ง่ายๆสองแบบนะครับอย่างแรกคือเราก่อเบิ้ลผนัง
ครับ ก็คือทำผนังเพิ่มขึ้นมาเพื่อเอาสายไฟเก็บไว้ข้างในอันนี้คือแบบที่หนึ่ง
นะครับ ทำผนังเพิ่มขึ้นมา ถูกต้องใช่ครับแบบที่สองคือเราเดินร้อยท่อเลยครับ
อืม
เดินลอยเลย
อ๋อโชว์ไป
ใช่
อ่
เลย
เดินโชว์เลยอ่า
า
อืม
ซึ่งอย่างบ้านของพี่โต้งเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นการเดินแบบก่อเบิ้ลผนังจะสวยกว่าครับเพราะมันจะได้เข้ากับสไตล์ที่ทางพี่แป้งออกแบบด้วย
ค่ะ อ่าโอ
โอเค นะ
อ่า
เคได้เลย
ครับอันนี้ ผนัง
อ่าผนัง
สำเร็จจบมีปัญหาอะไรอีกไหม
ครับผม ต่อมาคือเรื่องของฝ้าพี่ตุ้ม
ฝ้าเพดานเป็นยังไง
อืม
ฝ้าเนี่ยตอนนี้เนื่องด้วยจากว่าห้องเนี่ยมีพื้นที่ที่เราเข้าไปแล้วเอ้ยฝ้าทำไมมันดูสูงแ
อ่า
อ่าฮะ
ต่จริงๆแล้วเนี่ยคืออันนั้นนะคือท้องพื้นของห้องชั้นบนแล้วครับ
ก็คือท้องพื้นเป็นโครงสร้างเลย
อืม
ใช่ซึ่งปัญหาคล้ายๆกันก็คือมันไม่สามารถกรีดได้
ครับ กรีดได้ฝังอะไรไม่ได้ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เลยครับผม
โชว์อย่างเดียว
ถ้าเป็นท้องพื้นห้ามทำเด็ดขาด
ใช่ ใช่ครับผม
อืม
คล้ายๆกันก็คือต้อง drop ฝ้าลงมาเพื่อจะเอาสายไฟซ่อนไป
ใช่ครับ ครับ
แนะนำนิดนึงนะครับโครงสร้างอย่าไปเล่นเล่นกับมันนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบกับห้องข้างๆด้วยเพราะว่าเป็นคอนโดมิเนียม
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับคราวนี้มาฟังปัญหาจากที่แป้งเล่าให้ฟังจะเห็นนะครับว่าคุณโต้งเนี่ยแกก็พยายามช่วยตัวเองนะพยายามจะดีทรง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช
ดีไซน์อะไรเนี่ยแต่ไม่สามารถจบลักษณะของการตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อจะทำให้ห้องเราดีขึ้น
่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับคอนโดมิเนียมนะครับคุณผู้ชมครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างอยู่ด้านเดียว
อ่าครับผม
ก็คือเป็นหน้าต่างและระเบียงนั่นเองซึ่ง
อ่า ใช่ตรงระเบียง
ใช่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 
เป็นพื้นที่รับแสงนะครับ
ค่ะ
ใช่
ทุกคนเนี่ยจะมานอนกองอยู่ที่ห้องนอนทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็น
อ่าใช่ค่ะ
ใช่
ห้องที่ติดระเบียงนั่นเองนะครับส่วนห้องรับแขกไปจัดไว้ด้านในเนี่ยยังไงก็ไม่มีแสงแป้งมันมืดไปหมดเลยนะครับลองมาดูนะครับว่าถ้าเรามาจัดมุมหรือว่าจัดโซนนิ่งกันใหม่นะครับพื้นที่ห้องนอนของคุณโต้งและ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อืม
ภรรยาผมเลือกมุมของห้องมุมหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งลักษณะของการดีไซน์อาจจะเป็นพื้นยกก็ได้นะครับแล้วก็ทำเอาฟูกมาวางง่ายๆก็ได้
ค่ะพี่ตุ้ม อ่าเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อ่า
ถูกต้องนะครับพื้นยกเนี่ยเราสามารถเก็บของด้านใต้ด้วย
อ่าค่ะ ด้านใต้เป็นลิ้นชักได้ไหมคะพี่ตุ้ม
นะฮะ อ่านั่นเลยเราสามารถดีไซน์ส่วนห้องรับแขก
อ่า
ครับ
และส่วนทานอาหารเนี่ยไว้ใน
ค่ะ
area เดียวกันแล้วเวลาอยากจะกั้นพื้นที่ก็อาจจะมีการใช้ผ้าม่านปิด
ค่ะ ผ้าม่านอ๋อโอเ
โอ้ดีเลยนะฮะ
ก็จะสามารถทำให้เวลาลูกๆนอนหมดแล้ว
ค ค่ะ
เราจะดูหนังหรือว่าเราจะทำงานตอนกลางคืนเราก็สามารถเปิดผ้าม่านแล้วก็ออกมาใช้โต๊ะอาหารเนี่ยสำหรับวางโน้ตบุ๊กในการทำงานได้วิธีอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะทำให้ห้องและส่วนสำคัญที่สุดเลยในการใช้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
กิจกรรมร่วมไม่ว่าจะเป็น นั่งโซฟา นั่งดูทีวีต่างๆ
ค่ะ
ครับ
เหล่านี้เนี่ยได้แสงธรรมชาติทั้งหมด และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ
อือฮึ
การกั้นเนี่ยก็ควรจะยอมให้แสงจากภายนอกเนี่ยผ่านไปในส่วนด้านในด้วย
ผ่านเข้าไป ค่ะ
อา
ถ้าเป็นห้องสไตล์เนี้ยแป้งนึกถึงสไตล์การตกแต่งแบบไหนดี
นึกถึงแบบญี่ปุ่น
แบบญี่ปุ่นอ่า
อืม
เพราะว่าเขาสามารถทำ space เล็กๆอะได้ครบจริงๆ
แล้วลูกอีกสองคนล่ะครับ น้องอะไรนะครับ
น้องเฟิร์สกับน้องฟาง
อ
น้องเฟิร์สผู้
ค่ะ
า
ชายสาม
ใช่สาม
ใช่ครับ
ขวบอ่า
ขวบค่ะน้องฟางสองขวบ
แล้วน้องฟาง ผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ควรจะแยกห้องนอนได้แล้วล่ะนะ
ใช่ค่ะ ห้องนอนเด็กๆเนี่ยคือเราจะใช้ระนาบเดียวกันกับห้องคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะพี่ตุ้ม
อ่า
อืม
กั้นเป็นห้องของน้องสองคน แต่ว่าทีเนี้ยเรื่องเตียงอ่ะแป้งขอให้ชิดผนังเข้าไปเลย
ครับ ชิดผนังด้านในเลยประหยัดพื้นที่กว่านะครับครับ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะแล้วก็ใส่ตู้เสื้อผ้าในห้องของตัวเองแล้วก็จบเลยตรง
อ่า
โอ้
นั้น
โอ้โห
ดีเลย
อ่าฮะ
อย่างนี้ทุกคนก็มีห้องส่วนตัวเลยนะ
ใช้พื้นที่ครบเลยใช่ครับ
ใช
ครับพื้นที่ด้านหน้าก็เป็นเหมือนกับ
่
corridor นะครับ เหมือนเป็นทางเดินเชื่อมไปในส่วนต่างๆของบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะไม่ให้บ้านรกก็ต้องมี
ค่ะพี่ตุ้ม ที่เก็บของ
อ
ที่เก็บของ อ่ะ
ค่ะ
า
แป้งจะทำยังไง
คือที่เก็บของเนี่ยนะคะแป้งอยากให้ใช้ดีไซน์ในลักษณะของการที่เป็นตู้ คือตลอดฝั่งไปจนถึงก่อนหน้าครัวเนี่ยค่ะจะเป็นบริเวณของที่เก็บของทั้งหมดเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ผมแถมให้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ลองแวะมาที่ Home Pro ในหลายๆสาขาเรามีตู้สำเร็จรูปถูกไหม
อา มีครับ
ใช
อ่า
ผม
่
แล้วก็ใช้ช่างเนี้นะครับที่เข้าไปกั้นห้องระหว่างลูกสองคนเนี้ยมาทำเป็นแผงจบงาน
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านที่ติดครัว แล้วก็ทางด้านที่ติดกับส่วนด้านนอกนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็กรุพวกสติกเกอร์ลายไม้เนาะ
อ่าติดสติกเก
อา
อ่า
อร์ใช
นะครับเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ตู้
่ เหมือนบิวเลยนะคะ
อ่า ถูกต้องมันจะได้ตู้เสื้อผ้าหรือตู้เก็บของที่เป็นลักษณะ
ค่ะ
built-in
ค่ะ
อืม
ทำให้ผนังทั้งหมดเนี่ยดูเรียบสวยงาม
เจ๋ง ค่ะ
ครับ
ลงตัวที่สำคัญที่สุดประหยัดเงินมากอ่า
ค่ะพี่ตุ้มใช่
ได้พื้นที่เก็บของแล้วพื้นที่ครัวไม่ยากแล้ว เหลือพื้นที่เท่าไหร่สามารถวัดพื้นที่นะครับมาที่
ค่ะ อือหือ
Home Service เนาะ
ซื้อ
ใช่ครับ
แล้วก็
สำเร็จรูปได้เลยเยอะ
วัดแล้วก็ซื้อ
ได้สำเร็จได้เลย
มากค่ะ
สำเร็จรูปลงไปได้เลยพื้นที่ต่างๆก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ สวยงามลงตัว พี่ลืมไป
ค่ะพี่ตุ้ม
ห้องระหว่างลูกเนี่ยไอ้บานเลื่อนเนี่ยใช้เป็นบานเลื่อนดีหรือว่าใช้เป็นผ้าม่านดีในความเห็นแป้ง
แป้งขอใช้เป็นบานเฟียมดีไหมคะพี่ตุ้มเพราะว่า
ใช้เป็นบานเฟียม
อืม
เราอะเล่น concept เรื่องญี่ปุ่นมาตลอดและมันจะมีบานเฟียมรุ่นหนึ่ง
อ่าอ่า ครับ
ที่ตอบโจทย์ตรงเนี้ยมันแบบ
รู้รู้รู้วันนั้นเดินมาพี่เห็น
feel ใช่
อันนั้นก็
ใช่
อา
สวยครับคุณผู้ชมครับมันเหมือนกับบานบานเลื่อนญี่ปุ่นนะ
feel ญี่ปุ่นเลยตัวนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่เป็นกระดาษค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความเหนียวด้วยเอามือ
ครับ
ค่ะ
จิ้มไปเนี่ยไม่เป็นรูนะครับ
กึ่งกึ่งเหมือนเป็น พี วีซี
เป็น พีวี
อาเป็นพี
ซี นะครับ
วี ซีครับ
อ่ะฮะ
แต่ได้อารมณ์แบบญี่ปุ่นมาก อันนี้
ค่ะ
ใช่
พี่ว่าน่าใช้ เดี๋ยวแป้งกับโจ้นะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยไปดูหน่อยว่าอะไรที่เราสามารถเลือกซื้อกับที่นี่ได้นะครับ
ได้ ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
คุณผู้ชมเองก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้คงอยากรุ้นไปกับเราแล้วนะครับ ว่าการที่เราพูดกันมาขนาดนี้ ออกแบบมาขนาดนี้ มันจะเสร็จและสวยขนาดไหนอ่า
ครับ
เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ดูบานเฟียมอ่าเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ตุ้มพูด
อืม ครับ
ว่าเราจะเอาไปกั้นแทนประตูใช่ไหมโจ้อ่านึกถึงตัวนี้เลยเนี่ย
ครับพี่ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
feel ที่มันจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย คือมันจะยังได้ความ private อยู่นะ
ไปติดตั้งเสริมมาง่ายด้วยนะพี่แป้งอันเนี้ยแล้วน้ำหนักไม่ไม่เยอะด้วย
อ่ะเอาไปเลยอ่ะโจ้แบกไป
เอาไปด้วยโอเคไปเอาก็เอาไป
ไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูตู้กันตัวนี้ตัวนี้คือหน้าบานที่มันต่างจากตัวอื่นที่เราเห็นมา
ครับผม
อันนี้คือเป็นตัวเดียวที่เป็นสีขาวคือเข้ากับ
สไตล์เลยนะอย่างนี้ใช
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบที่เราอยากได้จริงๆแล้วฟังก์ชันมันก็คือตู้เสื้อผ้านี่แหละโจ้
่ เออซึ่งโครงสร้างตู้ตัวเนี้ยผมว่าดีอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวไม้พวกที่ใช้เนี่ยเป็นไม้สังเคราะห์ที่แบบว่าผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยอะว่ามันแข็งแรงแน่นอนเลย
อือหือ สวย ปิดเรียบร้อยเลยเก็บของข้างบนด้วยก็ได้อืม
เออสนิทด้วย อืมดีครับ
โอเค
เยี่ยมเลย
คือจะบอกว่าโต๊ะตัวเนี้ยที่ตั้งใจจะเลือกอะจริงๆแล้วมันคือโต๊ะกินข้าวจริงๆมันเหมือนกับอ่ะสไตล์มันได้กันใช่ไหมโจถ้าที่เราเห็นอะเหมือนวัสดุกับน้ำหนักอะมันโอเคที่จะเคลื่อนย้ายถูกไหม
ครับ โอ้เหมาะกับสไตล์นะพี่อย่างนี้ เออ ใช่แล้วผิวสวยด้วยนะพี่เป็นไฮกอสด้วย
ใช่จุดประสงค์เราก็คือเราจะเอามา adapt เป็นโต๊ะทำการบ้านของเด็กๆคือจริงๆแล้วเราอะตั้งใจอยากให้ดีไซน์อะเป็น multifunction ที่สุดพอในอนาคตถ้าเกิดว่าลูกโตไม่ต้องการแล้วโต๊ะทำการบ้านเรายังเอามา
ครับ
adapt เป็นเหมือนโต๊ะกินข้าวหรืออะไรเพราะว่าโต๊ะกินข้าวอันเก่าเราอาจจะเก่าแล้วอะไรอย่างงี้อ่าหรือสมาชิกเพิ่มขึ้นมันก็สามารถเอาไปจอยเป็นโต๊ะอื่นๆได้อะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าเออตอบโจทย์นะ ใช่ใช่ดีดี ครับ
Home Makeover หลังจากพี่ตุ้มและทีมงานได้ร่วมกันหา solution เพื่อแก้ปัญหา และออกแบบดีไซน์คอนโดพื้นที่ สามสิบเก้า ตารางเมตรให้กับคุณโต้งแล้ว ตามไปดูกันต่อเลยครับ ว่าดีไซน์ที่ออกแบบมานั้นจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคุณโต้งและครอบครัวอย่างไรบ้าง
และตอนนี้ครับพี่ตุ้มครับเรามายืนอยู่ที่หน้าคอนโดมิเนียมศุภาลัยพาร์คนะครับที่พหลโยธิน
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับ
ซึ่งเจ้าของเคสของเราพี่โต้งนะฮะอยู่ที่ชั้น สิบสอง ข้างบนแล้วครับ
รออยู่ครับ เราไปกันเลยไหม
ไปเลยครับผม
ไปเลยครับไป
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโต้งครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่โต้งครับ
Home Makeover by Showroom ครับ เชิญครับผมตุ้มนะครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับ
หลุยครับครับ
ขออนุญาตนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันในห้องนี้กันดีกว่านะครับ
ครับผม
เราจะมาส่งมอบแบบบ้านของคุณโต้งละ
ครับผม
นะครับว่าจะตกแต่งและปรับปรุงออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องอธิบายกันสักนิดหนึ่งก่อน ก็คือมุมทางด้านซ้ายมือนะครับ หลังจากที่เราแบ่งพื้นที่ออกมาแล้วเนี่ย
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเราจะออกแบบให้เป็นเหมือนกับพื้นที่ยก step ขึ้นมาเพื่อข้างล่างจะได้จะเก็บพวกลิ้นชกลิ้นชักเก็บของได้นะครับ แล้วก็เราเอาฟูกเนี่ยวางบนพื้นครับ
อืม
สามารถกั้นสัดส่วนเป็นส่วนนอนของคุณโต้งและภรรยาได้ ถัดมามุมที่เราได้รับแสงแดด จริงๆแล้วต้องบอกว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยจุดที่ดีที่สุดก็คือว่าจุดที่ได้รับแดดและลมผนังที่กั้นตรงนี้ก็จะเอาออกซะ ถัดมาเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นมุมที่เราไว้เป็นที่เก็บของนะครับ ถัดมาก็คือส่วนที่เป็นโต๊ะเขียนหนังสือก็คือให้น้องๆทั้งสองคนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนของครอบครัวนะครับ
ครับผม อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นตัวโซฟา ส่วนโต๊ะทานอาหารด้วย แล้วก็ทำงานด้วยเวลาคุณโต้งทำงานตอนดึกๆจะได้ลุกจากที่นี่สามารถขึ้นมาทำได้
อ๋อ อือฮึ
แสงที่เข้ามาก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ทั้งห้องเนี่ยเหมือนกับได้รับแสงเหมือนเดิม แล้วก็มีตู้เนี่ยอันนี้ของทั้งหมดที่รกๆทั้งบ้านเนี่ยจะถูกเก็บในตู้นี้หมดเลย นี่ก็จะเป็นมุมครัวนะครับที่เราปรับปรุงให้ใหม่นะครับทำครัวให้สั้นลง
สัดส่วนดี อ๋อ ครับ
ระยะจริงๆตามจริงได้เลยตามนี้เลยนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะมีห้องนอนให้กับน้องเฟิร์สแล้วก็น้องฟางนะครับเป็นบานเลื่อนผู้ชายกับผู้หญิงแยกกัน
อ๋อใช้บานเลื่อนแทน ใช่
ไอ้บานเลื่อนญี่ปุ่นนี่ก็ซื้อที่โฮมโปรได้นะครับ
โทษนะนี่ศุภาลัยหรือที่ญี่ปุ่นครับเนี่ย
<laughs> เออ
โอ้โห
เพราะ
ดีจัง
สวยงามมาก
ว่าการบริหารจัดการพื้นที่หลุยส์ต้องยอมรับญี่ปุ่นเก่ง
ครับ
อ่าฮะ
ใช่ไหมห้องเล็กนิดเดียวเลยฟังก์ชันการใช้งานหลากหลายมากนะครับที่สำคัญบ้านจะดูสวยเรียบร้อยอย่างนี้ได้ห้องเก็บของหรือตู้เก็บของเนี่ยจะต้องมีเพียงพอนะครับเป็นยังไงครับเห็นภาพแล้ว
ใช่ อืม ตอนแรกที่ผมลองวางเนี่ยมันวางไม่ได้แบบนี้อืม
ครับ
เราไม่
อันนี้เป็นสเกลหมดเลยนะครับ
อ๋อ
สามารถเอาไปทางที่ Home Service นะครับที่ Home Pro สาขาที่เราใกล้ๆนะครับให้เขาดูแล้วก็ว่าเราอยากจะปรับปรุงห้องอย่างนี้
อ่าฮะ
อ่าวันนี้นะครับ
ครับผม
พูดมาจนขนาดนี้แล้วต้องมีแบบประกอบด้วยนะครับมอบแบบให้กับ
ครับผม ส่งมอบกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อ
คุณโต้งเลยนะ
ผม
ขอบคุณ
ครับอ่า
นี่ครับ
มากเลยครับครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่โต้งรวมถึงนี่ครับ
และก็นี่เลยภาพ
มีรูปเป็นที่ระลึกให้ด้วยนะครับ
อ่าฮะครับผม
ครับ
นี่
ขอบคุณมากครับ
จริงๆแล้วเป็นรูปคุณโต้งครอบครัวจริงๆเลยนะ
<laughs> ครับผม
ครับ
จากที่เห็นแบบเนี่ยก็ชอบครับเพราะว่า
ครับ
มันสวยงามแล้วก็มีความเป็นระเบียบอ่าฮะมีการแบ่งพื้นที่ชัดเจน
ครับ
นะเหมือนที่เหมือนที่อยากจะได้เท่าที่ฟังเนี่ยมันก็ไม่ไม่ยากในการที่จะก่อสร้าง
ครับ
อ่าฮะในการที่จะปรับปรุง
ที่สำคัญนะคุณโต้งลูกๆเนี่ยใช้ได้จนโตเลย
ครับผม ใช่
จริงครับ
นะเราอยู่ที่
ครับผม
ทำทีเดียวคุ้มเลยครับ
นี่ได้จนโตเลยเนาะนะครับ
อืม
คอนโดของคุณโต้งคงจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับสำหรับครอบครัวยุคใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตบนคอนโดสูงที่ต้องการแบ่งพื้นที่ความเป็นส่วนตัวในพื้นที่จำกัดให้กับผู้อยู่อาศัยอย่างลงตัวรวมถึงการ organize พื้นที่เก็บของในห้องด้วยดีไซน์ที่มีคุณค่าและตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างเป็นสัดส่วนที่สุด ทุกตารางเมตรมีคุณค่าถ้าได้รับการออกแบบอย่างมืออาชีพ
อิ่มเอิบกันไปครับพี่ตุ้มครับ
ใช่เลยครับ
ครับและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะสำหรับใครนะครับมีคำถามเพิ่มเติมอยากสอบถามนะฮะติดต่อไปที่ call center ได้เลยที่เบอร์หนึ่งสองแปดสี่
ครับ
นะครับหรือสามารถติดตามช่องทางทางโซเชียลของเราที่ขึ้นอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่าดีไซน์จะตอบโจทย์ทุกเรื่องราวของชีวิตได้ครับและมั่นใจเลยครับว่าถ้าเราได้ออกแบบที่ดีเนี่ยจะช่วยปรับบ้านและเปลี่ยนชีวิตได้ดีจริงๆนะครับวันนี้ผมกับหลุยลาไปก่อนครับติดตาม Home Makeover by Showroom ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Amarin Tiwi.